อ๋อแบบนี้นะครับผม นี่เลยนะครับ ตอนนี้พี่บิ๊กได้หอยแล้วนะครับ นี่เลยนะครับผม มันก็หาง่ายอยู่นะครับ ทุกคนมันไม่ได้หายากเลยนะครับโอ้ยทุกคนดูนะฮะ
เอาปูออก <laughs> อุ้ยตาย
เริ่มได้เยอะแล้วนะครับผม
อย่าเบิ่งอย่าเบิ่งออกมามึง
โอ้ น้องโจ๊กสุดหล่อนะครับ
สวยไหมคะ สวยไหมคะ
ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนะครับพี่บิ๊กฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube พี่บิ๊กพากินด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับพี่บิ๊กจะออกมาถ่ายทำนอกสถานที่นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่บิ๊กจะพาเพื่อนๆนะครับ ผมมาดูการหาหอยนะครับ แบบบ้านๆเลยนะครับ ซึ่งเราจะนำหอยที่หามาได้เนี่ยไปทำหอยทอดกินกันนะครับ ผมตามภาษาแบบบ้านๆนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ พี่นัดเพื่อนแล้วก็นัดน้องไว้นะครับ ผมเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ โอ้ โอเคครับนี่นะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง หนองน้ำแล้วนะครับ ผม เขาเรียกว่าหนองน้ำอะไรนี่
อ่าน้องจกโลก
<laughs> เขาเรียกว่า
จับคู่จับ
หนองอะไรนะ
คู่จับคู่จับ
หนองคูจับนะครับหนองจกโหลกนะฮะ มีเรือด้วยนะครับ ผมนี่นะฮะ โหบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ก็ ลมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาหอยกันที่นี่นะครับ ทุกคนโอเคครับทุกคนก่อนที่เราจะไปหาหอยนะครับ เดี๋ยวพี่ขอถามน้องโจ๊กก่อนน้องโจ๊กเนี่ยมาหาหอยบ่อยไหม
ก็มาหาบ่อยอยู่จ้ะ เฮาก็หาเฮาก็จกไป
แบบไหนแบบไหน
เฮาก็จกไปในขี้ตมเลยแหมจ้ะ
อ๋อ
จกไปแล้วเฮาก็สิ
ได้เดี๋ยวพี่
ได้มัน
อ๋อแบบ
ได้หอยขึ้นมา
โจ๊กเข้าไปเลยมั้ย
แม่นจ้ะแล้วเฮาก็ เอามาล้างน้ำออก
อ๋อ มันร่อนร่อนร่อนล่างน้ำถูถูนี่เนาะ
แม่นจ้ะ เฮาก็ได้มา
อ๋อ อ๋อแบบนี้นะครับผม นี่เลยนะครับ ตอนนี้พี่บิ๊กได้หอยแล้วนะครับ นี่เลยนะครับผม มันก็หาง่ายอยู่นะครับ ทุกคนมันไม่ได้หายากเลยนะครับ คือเรา นี่นะครับผมนี่นะฮะเห็นไหมครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับแล้ว
โอเค
เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูวิธีการงมหอยหาหอยเลยนะครับ
ไป
วันนี้คือเราจะมาดูในแบบที่วิถีชีวิตของบ้านๆเลยนะครับผมเพราะว่าคือเขาก็งมหอยเนี่ยหาหอยเนี่ยเขาสามารถนำไปประกอบอาชีพได้นะครับ แบบว่าทำเป็นแบบขายหอยได้น้ำมันบอ
ขายได้น้ำนี่มันก็จะมีหอยจูบน้ำ
อ๋อนี่นะครับผม
แต่ว่าถ้าลึกกว่านี้นะเขาจะได้หอยจูบแต่หอยลายนะมันจะอยู่ตามริมตะฟังน้ำตะฟังแม่น้ำ
อ๋อ
ก็คือมื้อนี้เขาต้องการหอยลายเนาะเพื่อที่จะไปเฮ็ด
นี่นะครับ
หอยทอด
หอย ทอด เขาก็เลย
อืม
เอาตามริมตะฟังน้ำ
อืม เดี๋ยวเรามาดูน้องโจ๊กนะครับ น้องโจ๊กสุดหล่อของเรานะครับผม ล่อนหอยนะฮะ
ร่อนร่อนยังไงร่อนในเบื้องแน่เร็วเอาวิ่งมาร่อน
เป็นเหมือนคลื่นนะครับ ทุกคนมันก็คิดถึงทะเลมากเลยนะฮะตอนนี้ ตอนนี้นะครับ ผมพี่บิ๊กขึ้นมาข้างบนนะครับ มาดูผู้เชี่ยวชาญทางด้านหาหอยนะครับผม <laughs> ขอดูหน่อยได้เยอะหรือยัง โอ้ยทุกคน ดูนะฮะ
ปูออก <laughs> อุ้ยตาย
เริ่มได้เยอะแล้วนะครับผม
อย่าบึงอย่าบึงเอาไปมัน
โอ้
ตายแล้ว
ปูอะไรนี่
ถามมันดูมันชื่อปูอะไร
โบมันก็เป็นจังซี่
ปูนี้อีปีอีปี
ไหนไหนไหนน้องโจ๊กได้อะไร
อันนี้ก็คือปูนะคะ
ปูดูก่อน อ๋อ ปูหนีบนะครับ นี่นะฮะผม ปล่อยมันเลย เอาไปกินไหม
ไม่ ตัวเล็ก
<laughs>
ตัวน้อยไปพูด
เราสามารถเอาไปขายได้อยู่ใช่ไหม
ใช่แต่ว่า หอยอันนี้มันจะขายไม่ค่อยได้ราคา เพราะว่า
อ๋อ
ส่วนมากเขาชอบกินหอยขม
มันแบบ
หอยจูบบ้านเฮาเพิ่นสิเอาไปแกงแบบ
อ๋อ อืม
แกงอ่อม
เออ แกงอ่อมเนาะ
อ่อม
หอยแบบนี้เขาจะเอาไปผัดเนาะ ส่วนมากนะเอาไปผัดอย่างนี้นะครับผม
ใช่
นี่นะครับ เพื่อนๆก็ดูไปด้วยนะครับผมบรรยากาศในการหานะครับ วิวสวยงามมากเลยนะฮะ ตอนนี้น้องโจ๊กของเราก็เปียกไปครึ่งตัวแล้วนะครับผม
จกคันจกคัน
<laughs>
นั่นแน่นอนเมียไปเลยเร็วๆไม่อะไรมึงเปียกทั้งตัวแล้วมึงจะไหม้ได้ไง
เอาอันนี้น้องโจขึ้นย้อนออกมาข้างนอกครับเนี่ย
เก็บง่าย
อ๋อ ขอเบิ้งได้ไลฟ์ได้ไลฟ์มาไหนแล้ว
แป๊บเดียว
โอ้ยทุกคนดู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 นะครับผมแป๊บเดียวได้เยอะมากเลยนะครับ คือเราสามารถเอาไปผัดใส่ใบโหระพาก็ได้นะครับ หรือว่า จะนำไปทำหอยทอดก็ได้ แต่ว่าเมนูวันนี้พี่จะพาทุกคนนะครับ พาเพื่อนๆเนี่ย ไปทำเป็นหอยทอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้องโจ๊กหาหอยกันนะครับ นี่นะครับผม พี่ขอดู
นี่นะคะ
โอ้ได้เยอะเลยนะครับ โอเค นี่นะครับผม น้องแกนั่งลงแล้วนะครับ เปียกช่วงล่างแล้วนะครับ ทุกคน <laughs> กว่าจะได้ไปกินนะครับ ในวิถีชีวิตของบ้านๆนะครับ เขาก็จะอยู่แบบนี้นะครับ แต่พี่ว่าถ้ากินเยอะมันน่าจะเมาไหม
ไม่
เนาะ
หอยนี่ไม่เมา
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
ไม่คนละหอย
มัน ไม่เมาจริงเหรอ
อันนี้
ก็ไม่แน่ใจค่ะ แต่ก็กินมันก็ไม่เห็นเป็นไรนะคะ ปกติ
อ๋อเออนะ แล้วที่น้องโจ๊กไอ้ใส่เสื้อ <laughs> แขนยาวเนี่ยคือน้องโจ๊กกลัวดำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ น้องโจ๊กกลัวดำนะครับทุกคน <laughs> น้องโจ๊กสุดหล่อนะครับ
สวยไหมคะ
เออ
สวยไหมคะ
เออ
นี่ก็เป็นหอยที่เราหามาได้นะครับ ทุกคนได้เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ พี่บิ๊กจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปปูเสื่อทำหอยทอดกลางทุ่งนาเลยนะครับ ลงทุนสุดๆเลยนะครับ ทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะครับ หอยทอดสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรแป้งกรอบเลยนะครับ เป็นสูตรเฉพาะของพี่บิ๊กเลยนะครับ ผมก็เอาเป็นคลิปหน้านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวจนเกินไปนะครับ ยังไงพี่บิ๊กก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเพราะว่าคลิปหน้านี้เราแบบเตรียมของไปทำอาหารกลางทุ่งนาเลยนะครับ เพื่อ ทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่บิ๊กก็ขอบคุณเพื่อนอาร์มนะครับ แล้วก็น้องโจ๊กนะครับที่มาช่วยกันหาหอยนะครับผมก็เดี๋ยวฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ